สวัสดีค่ะ พบกับเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ ครั้งนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่เรารู้สึกดีๆ หรือมีความรู้สึกชอบนะคะ เขานั้นรู้สึกยังไงกับเราณเวลานี้ จากหน้าไพ่ก็จะบอกได้ว่าตัวเขานั้นก็มีความรู้สึกที่คิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกดีๆให้กันมานะคะ ในระหว่างที่ความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนั้นเป็นความรู้สึกที่ดี ก็ยังทำให้เขานั้นมีความคิดหรือความรู้สึกที่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยากจะอธิบายนะคะ สำหรับบางคู่นะ ถึงขั้นที่ว่าเรียกได้ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็ได้นะคะ ถามว่ามีความสุขไหม มันก็มีความสุขในแบบของมัน มันก็ยังมีความทุกข์อยู่ในใจเหมือนกัน สำหรับบางคนจะอาจจะเป็นความรู้สึกที่ดีให้กัน แต่ไม่สามารถพูดบอกกันได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่แอบซ่อนปิดบังเก็บไว้ในใจของกันและกันนะคะ ความสัมพันธ์มันก็เป็นเหมือนวัฏจักรนะคะ ที่ว่าบางครั้งตัวคุณหรือตัวเขานั้นมีความรู้สึกที่ว่าอยากจะหยุด อยากจะยุติความสัมพันธ์ อยากจะตัดใจนะคะ จากเรื่องราวของความรักในครั้งนี้นะคะ หรือตัดความรู้สึกความสัมพันธ์กับคนที่คุณรู้สึกดีๆนะ แต่ว่าคุณและเขานั้นก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ เหมือนตัดใจไปแล้ว ก็ยังจะต้องวนเวียนกลับมา มีความรู้สึกให้กันเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าตัดขาดกันไปได้จริงๆนะ จากหน้าไพ่ก็บอกได้ว่าคุณและเขาก็ยังจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้กันต่อไป จะมีทั้งความรู้สึกสุขใจและทุกข์ใจปนเปกันไปนะคะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะคะ สำหรับไพ่คนที่ได้ไพ่กองนี้ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ และขอสิ่งที่คุณนั้นต้องการหรือปรารถนาเป็นจริงเป็นไปได้ดังที่คุณปรารถนานะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นกับเรื่องราวที่ร้ายๆนะคะ การผิดหวังจากความรักนะคะ ขอให้คุณได้ ลงเอยกับคนที่คุณนั้นปรารถนา แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ